สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี
หลังจากที่สามหนุ่ม The Juke เนี่ยเขาได้ฝึกฝนการพัฒนาบุคลิกภาพกันไปแล้วนะครับ มาดูกันว่าพวกเขาจะพัฒนาแล้วก็ฝึกฝนได้ขนาดไหน
ติดตามกันต่อเลยนะคะ กับภารกิจ SEED SAAD ตอน Seed Smart
ความรัก
พูดถึงเพลงนี้ล่าสุดเลยปล่อยมาเพราะด้วยวันนี้
หลักหน่วย หลักหน่วย
ชื่อหลักหน่วย
มันได้ได้มาจากตอนที่เราเพิ่งเพิ่งเข้ามาตอนแรกๆ ยังไม่ค่อยมีมีเงินนะครับ ก็แล้วมีคนชวนไปกินนู่นไปกินนี่แบบเฮ้ยไม่ไปอ่ะเฮ้ยทำไมอ่ะโอ้โหช่วงนี้หลักหน่วยวะ ก็จะเป็น
อ่าคือคือมันเหมือนคนที่เขาจนในเรื่องของเงินทอง
บัต
อ่า ห้องน้ำ
จะส่ง
ห้องน้ำเหรอ
จะส่งให้ว่า แต่ว่า
อ๋ออ๋ออ๋อบัส
เออ
อ๋อได้ยินว่าบัสนึกว่า ห้องน้ำเหรอ
แม่เมื่อกี้นี่บ้าที่หรอ
เหรอ
อะไรอ่ะบอส
อ่าเอาใหม่ คนเราที่แบบว่า ไม่ได้ร่ำรวยในเรื่องเงินทอง แล้วก็สิ่งของนอกกายเนี่ย
บัต
แต่ในส่วนของจิตใจเขาเนี่ย in my heart in my heart a lot of love you know
แต่ว่าหัวใจเขาเนี่ยโอ้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเลยหัวใจอะไรนะพันล้าน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ความรักมากมากมาย ถ้าหากตีราคาคงจะเกินพันล้าน
หลังจากการปรับการแต่งกายและบุคลิกกันมาแล้ว สามหนุ่ม The Juke ก็จะเป็นหนุ่มออฟฟิศที่สมบูรณ์แบบไม่ได้ ถ้าไม่ปรับในเรื่องของมารยาทในการเข้าสังคมนะครับ ซึ่งในบทเรียนนี้เราจะพาสามหนุ่ม The Juke ไปฝึกมารยาทกับอาจารย์ณภัสวรรณจินลานนท์ <laughs> เอาให้ดีเลยนะครับ เอามารยาทให้ดีๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหมารยาทเนี่ยแย่หนักเลย
ครับสวัสดีครับ
ค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะสำหรับ The Juke เด็กรุ่นใหม่แต่ครูจะทำอย่างไรให้พวกพวกคุณเน่ยเป็นหนุ่มออฟฟิศที่สมบูรณ์แบบนะคะ สิ่งแรกสิ่งที่เห็นก็คือการไหว้ไหว้ไม่สวยเลย ไหว้ไหว้เหมือนจะไหว้ศาลพระภูมิ ในทีวีหลายครั้งครูนั่งมองแล้วครูเศร้าใจมาก พวกดาราเนี่ยไหว้เหมือนจะโชว์หน้าตัวเอง เหมือนงูเลื้อยส่วนมากจะไหว้อย่างนี้สังใช่ไหมเออใช่เลยค่ะไหว้อย่างนั้น นะคะไม่เอานะคะศอกไม่กลางตัดเล็บบางเปล่าเนี่ยดำดำ
อ๋อครับพอดีมันเป็นเป็นคนทำงานครับอาจารย์
คนทำงานต้องสะอาดนะคะ ต้องเนี้ยบก้มศีรษะมองหัวแม่เท้าตัวเองให้ได้ช้าๆ ไม่ต้องขยับมือนะคะ สวัสดียังไงคะ
เนี่ย
อีกหน่อยอีกหน่อยค่ะ นั่นแหละค่ะแค่นี้พอ
แค่นี้พอใช่ไหมครับ
แค่นี้พอค่ะ
ถ้ามากกว่านี้นี่ไม่ไหวแล้วครับล้างหลัง
เก็บคางเก็บคางกรุณาเก็บคางค่ะค่ะ แล้วเวลาไหว้สวัสดีก็ต้องใช้คำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เพราะว่า
เราเป็นคนไทย
เราเป็นคนไทยแล้วก็สวัสดีแปลว่ามีโชคมีชัยความเจริญรุ่งเรือง อย่าใช้คำว่าหวัดดีค่ะ มันเป็นภาษาแสลงหรือภาษาไม่สุภาพภาษาลามปาม ถ้าในกรณีที่คุณส่วนมากผู้ชายมักจะ shake hand กันใช่ไหม
ครับ
แล้วเงี้ย Yo sup คือ Yo man
อะไรอ่ะบอกด้วยดิไม่ทันเนี่ยเมื่อกี้
ผู้หญิงนะคะเขาเป็นคนที่จะยื่นมือให้ผู้ชายจับก่อนเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายไปเห็นผู้หญิงปุ๊บเดินไป shake hand ไม่ได้ผิด
เสียมารยาท
สมมุติว่าครูเป็นคนต่างชาติเดินเข้ามา Hi how are you
ฮัลโหล
คุณคุณเห็นเหมือนดีอกดีใจที่ได้เจอ ไม่ใช่ว่ามาถึง Hi how are you เป็นไงคะ มันรู้สึกจืดๆพืดๆเหมือนมันมันไม่ตั้งใจที่จะเจอเจอกัน
อาจารย์แล้วอย่างนี้ได้ไหมคะ Hi how are you
Fine, thank you and you?
I'm fine thank you sit down
Thank you teacher.
ไม่ไหวแล้วค่ะ อ่ะนะสมมติเมื่อกี้คุณเห็นแล้วนะมา
ครับ
สมมติคุณผู้ชายสองคนเดินเข้ามา
Oh hi how are you Yeah yeah yeah
ลักษณะนี้ระยะห่าง
ระยะห่าง
มันต้องมี
คือยังไงครับ
ประมาณช่วงแขน
Hi how are you Yes thank you
นี่เคยเรียนภาษาอังกฤษกันมาปะเนี่ย แล้วเขาเนี่ยจะต้องจับมือกันอยู่ตลอดเวลาเลยปะคะ
ไม่จำเป็นค่ะสมมติ
เออระยะเวลา
แค่นี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเสร็จแล้วก็ปล่อย
แล้วก็ปล่อย
ทีนี้มาถึงการแนะนำตัวยุทธรู้จักกับดอทแต่ไม่รู้จักกับเฟิร์นเดินมาเจอกัน เป็นธรรมเนียมเราต้องมีการแนะนำแนะนำอย่างไรเอาเท่าที่เคยทำแล้วประเดี๋ยวคุณจะดู
อ้าวคุณยุทธ
สวัสดีครับคุณดอสเป็นไงครับ
สบายดีครับผม
ครับผมป่วยครับช่วงนี้นิดหน่อยครับ
ที่รักจ้า
คะ
นี่เพื่อนผมครับคุณยุทธ
อ้าวคุณยุทธ
สวัสดีครับ
น้องเฟิร์นเฟิร์น
ผมแล้วน้องเฟิร์นนี่เขาทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ถามผมก่อนเลยครับ
อันนี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนชอบคิดว่าเหมือนจะไปจีบอ้าวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลย
อืม
นี่น้องเฟิร์นจ๋านี่เพื่อนผมคุณยุทธภรรยาผมครับ
สวัสดีค่ะ คุณยุทธ
เป็นไงฮะวันนี้ไม่พาภรรยามาด้วยเหรอครับ
หยุดนะ ห้ามนะถามเรื่องส่วนตัว
อ๋อครับผม
อันนี้คือเจอกันเอาแต่เบื้องหน้า เพราะเราไม่รู้ว่าเขามีแผลใจอะไรหรือเปล่า โอเค เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าต้องแนะนำผู้หญิงก่อน ถ้ามากับผู้ใหญ่ ให้เกียรติผู้ใหญ่ วิธีการจำของครูคือ ให้เกียรติใครเรียกชื่อคนนั้นก่อน ในกรณีที่เป็นเจ้านายคุณเป็นลูกน้องคุณเป็น
ครับ
sales manager นะคะ คุณนะคะเป็นลูกค้าคนสำคัญ สมมติเป็นชื่อบริษัทแอร์ดีไหม
แอร์โฮสเตสเหรอคะ
แอร์เย็นเย็น
อ๋อแอร์เปล่า
ปกติถ้าเราเจอลูกค้าแล้วทักทายยังไง แล้วต้องมีวิธีการแนะนำให้เจ้านาย ครูอยากจะรู้ว่าคุณทำยังไง
อ้าวสดเอ้ยเจ้านาย
กลับมา
เจ้านายครับ สวัสดีครับคุณเยเกะเป็นไงบ้างครับวันนี้
สวัสดีครับ
สบายดีใช่ไหมครับขออนุญาตแนะนำนะครับนี่เจ้านายผมครับ
อ๋อครับครับสวัสดีครับ
ครับเจ้านายครับอันนี้คุณเยเกะนะครับเป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่พิษณุโลกครับ
เออโอเค
ตอนนี้ซื้อแอร์ของเราไปประมาณ เจ็ดหมื่นกว่าเครื่องนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผมอันนี้เป็นนามบัตรของผมนะครับ
ครับ
เราจะไม่เราจะไม่อย่างนี้นะคะนี่ถือว่าไม่เขาไม่ใช่เด็กแล้วก็ในวงการไม่ไปแตะเนื้อต้องตัวกันง่ายๆแค่รับสุภาพพอละ
ดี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 
ไม่ได้
เขาไม่ใช่เด็กในคอนโทรของเรานะคะอันนี้อันนี้ลามปาม
ความรักมาก
หลังจากที่ก่อนที่เห็นเดินเข้ามาในห้องแล้วก็ตอนนี้ครับเป็นไงพัฒนาขึ้นไหม
ที่เดินเข้ามาครั้งแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมไหว้กันอย่างนี้ไหว้ไม่สวยนะนะคะแล้วท่าทางก็ สมวัยคุณอ่ะกองแกงกองแกงตามเรื่องตามราวนะเพราะเราคิดว่าเราเป็นนักดนตรีแต่เมื่อไรที่คุณเปลี่ยนเสื้อทันทีเนี่ยคุณจะต้องกลับมาคิดว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันไม่ใช่นักดนตรีเพราะคุณไม่สามารถจะเป็นนักดนตรีได้ทั้งชีวิตครูจะบอกเสมอว่าอย่าให้มีบุคลิกเดียวมันไม่สนุก คนเราต้องรู้จักระบายสีให้ตัวเองวันนี้เป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เป็นอย่างนี้แล้วแต่สถานการณ์แล้วคนอยากจะเจอเจอเรา
นะครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณครูของเราด้วยนะครับคุณครูณภัสวรรณจินลานนท์นะครับ
เก่งมาก
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ว่าไง
เอาแล้วลืมเลย
เอาแล้วลืมเลย
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เฟิร์นสวยมากเฟิร์นทำนะจะคอยดูทางทีวี
เสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยกับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงบุคลิกภาพของตนเองซึ่งหลังจากเสร็จภารกิจนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหดูหล่อขึ้นอือหือดูดีขึ้นสมกับเป็นหนุ่มออฟฟิศจริงๆครับว้าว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 
เป็นยังไงกันบ้างวันนี้รู้สึกว่าตัวเราได้เปลี่ยนแปลงลุคไปเยอะเลยอยากจะทำลุคแบบนี้กับแนวดนตรีของเราหรือเปล่าครับ
ก็เราคิดว่าอัลบั้มต่อไปของพวกเรานะครับจะชื่ออัลบั้มว่า ครับดี ครับดี
ยิ้มยิ้มยิ้มทำไม
แนวดนตรีก็คงจะเปลี่ยนไปครับ
เป็นแนวอะไรคะ
ก็เป็นหวานหวานขึ้นนะฮะ
เป็นแนว
แต่จะมีท่อนสนุกสนุกบ้างจะเป็นแทงโก้ตึงที่จริง
กอดแทงโก้ไปแทงกบก่อนไหมคะ วันนี้นะคะทางรายการภารกิจ SEED SAAD ของเราเนี่ยต้องขอขอบคุณวง The Juke มากๆเลยนะคะ
ทำไม่ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะหาอะไรคะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
โอ๊ย นี่อะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ครูมาครูมา
ครูมา
ครูมา
สวัสดีครับ
ก็ครูมาเหรอนี่ไงครู
ท้ายแล้วคงต้องยืนเวว่า ไม่เจอแล้วคนที่เราตามหา
ก่อนจะจากกันไปนะครับคุณผู้ชมครับรายการภารกิจ SEED SAAD และรถจักรยานยนต์ Honda นะครับวันนี้มีของรางวัลมามอบให้กับแฟนพันธุ์ SEED โดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้เรามีเสื้อและกระเป๋าจากลิเวอร์พูลนะฮะจำนวนหนึ่งเซตด้วยกัน
เพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส คำว่า SEED S E E แล้วก็ตัว D นะคะเว้นวรรคชื่อตอนของวันนี้ส่งมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม เก้า สี่สี่แปดเก้า นะคะ
ครับ
ส่งมาหลังรายการนี้ ส่งก่อนไม่ได้นะ
ส่งความไม่ได้
ไม่ได้เรารู้เลยเพราะนี่เบอร์เบอร์เบอร์เรา
อ่า เบอร์เบอร์นะ
เออ
โทรมาด่าได้เลยนะครับ
และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นก็คือกาแฟเนเจอร์กิฟต์รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ามาสด้าสองทรีบอร์ดแบรนด์และสสสชวนเพื่อนเลิกเหล้าโทรหนึ่งสี่หนึ่งสาม
วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับพบกับรายการของเราในรายการภารกิจซีสารนะครับทุกคืนวันเสาร์เวลาห้าทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะฮะ
ค่ะ
เสาร์หน้าไม่ดูงอนด้วย
เฮ้ยโกรธนะ
เออกดเลย
เฮ้ยเอาจริง
ครับผมสวัสดีครับ เดินแบบบุคลิกภาพดีกลับบ้านดิ
ได้เจอเธอแล้วคนที่
วันเสาร์หน้าไปเติมรสชาติความ SEED กันให้จุใจกับภารกิจ SEED SAAD ตอน SEED มหาสนุกกับหนุ่มต้นวันธงชัยพร้อมบรรดาแฟนคลับและน้องๆคนตาบอดในบททดสอบจากเครื่องเล่นสุด SEED
เป็นยังไงเครื่องเล่นนี้เป็นยังไง
สนุกนะครับ
ให้เล่นอีกสักสองรอบเอาไหม
เอาครับ
แค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัว
ภารกิจ SEED SAAD ในครั้งนี้จะ SEED จะกรี๊ดจะมันสักแค่ไหนติดตามกันให้ได้สัปดาห์หน้านะครับ